อย่างที่อาทิมบอกไปเมื่อตอนปิดเบรกนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะมาอุ่นเครื่องกันกับละครหมอลำซัมเมอร์ค่ะ วันพรุ่งนี้มาแล้วแน่นอน เตรียมเซิร์งเตรียมฮากันได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะพูดถึงเรื่องเต้นกันหน่อย
ครับ
เรื่องนี้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องเต้นไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเพลงเขาสนุกอยู่เนอะ
ใช่แล้วนะฮะต้องบอกเลยว่าเขาเต้นยับเต้นทุกอย่างเต้นดีจริงๆ
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามีเบื้องหลังฉากเต้นมาฝากนะคะ ก็คือฉากนี้นั่นเองเป็นฉากที่น้องมายพัฒนิดาซึ่งรับบทเป็นพรีมจะต้องซ้อมเต้นเพลงคุกกี้อ่ะเป็นเพลงเปิดตัวของตัวเองนะคะแล้วเขาก็มาเจอกับสกายพอดีทางพี่พลเนี่ยเห็นแววว่าเต้นได้ก็เลยให้สกายมาเต้นด้วย
อ่า อ่า ฮะ อ่า
แล้วอยากให้ดูสีหน้า
ครับ
คือสองคนนี้เจอหน้ากันก็คือหมั่นใส่กันตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะอยากให้ดูชุดน้องสกายนิดนึง
ครับ
นี่คือแค่ซ้อมกินขาดไปเลยอะ
โอ้โห ครับผม
ดูสิ แล้วแถมตอนเต้นนะคะ ก็คือ inner แรงมาก ซึ่งสกายเนี่ยเขาเป็นสายเต้นอยู่แล้ว เวลาเรื่องที่แบบจะต้องถ่ายฉากเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือสบายๆ
อ่า สบาย สบายสบายนะฮะจริงๆแล้วผมอยากจะให้เจอกับคุณทัพทิมด้วยซ้ำนะฮะคุณนี่สายเต้นนี่ก็ต้องยกให้คุณนะฮะเป็นหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> ตายแล้ว
มาที่ส่วนแก๊งผู้ชายนะฮะคุณบิ๊กเอ็มคุณไต้ฝุ่นและคุณพลภูลพัฒน์โอ้โหสองคนนี้เขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มาดูสองสาวเต้นซึ่งดูไปดูมาเนี่ยอะไรรู้ไหมฮะ
ยังไงอ่ะ
แข้งขาพี่เขาขยับครับ แข้งขาเขาอยากเต้นตามสนุกตามบอกเลย
อ๋อสนุกตาม
รับรองว่าเพลงนี้ติดหูแน่นอนนะฮะใครฟังเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะต้องเอาออกจากหัวไม่ได้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันหน่อยฮะ
ดีค่ะ
ให้ทุกคนนับนะคะว่าเพลงนี้พูดคำว่าคุกกี้กี่คำใครทายถูกสกายมีรางวัลให้
คุกกี้คุกกี้คุกกี้ เหมือนทำอะไร
คือมาถึงก็คือเต้นโปรเลย
เพลงดีมากค่ะเพลงนี้หนูว่าฮิตแน่นอน
เพลงอะไรนะคุกกี้
คุกกี้ คุกกี้คุกกี้คุกกี้
ตอนนี้คือทุกคนร้องได้แล้ว
เฮ้ยแต่มันติดหูมากเลยนะ
เพลงน่ารักมาก
ไม่ติดได้ไงฟังตั้งแต่7 โมงเช้าจนเที่ยงอ่ะจนจะกินข้าวแล้วอ่ะ
คืนนี้นอนละเมอเป็นคุกกี้เนี่ย
คืนนี้ก็คุกกี้คุกกี้
ก็ฝากด้วยนะคะซีนนี้ตอนแรกเลยเนาะตอนหนึ่งก็เปิดมาก็บาดหมางกันแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะหมอลำซัมเมอร์ค่ะ
โอ้โห
ใครนับได้ว่าคำว่าคุกกี้ในเพลงเนี่ยมีกี่คำก็อย่าลืมนะคะเข้าไปตอบสกายเขาด้วยแล้วก็ไปทวงของรางวัลกับสกายเขาได้เลยนะ
ใน IG ใช่ไหมใน
ใน IG
IG ใช่ไหม
แต่ใดๆเมื่อกี้นี้คือตอนที่แบบว่าสายตาพี่พลน่ะดูตอนสาวๆซ้อมเต้นน่ะคือแบบทำไมส่งสายตาเหมือนแบบ
ครับ
อยากจะเต้นด้วยจังเลยนะทำไมเขาไม่ให้เต้นน่ะทำไมผู้กำกับไม่ให้เต้นอย่างเงี้ย
ไม่อาจจะส่งสายตาว่า พี่แอลมองอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้
หยอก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 
ค่ะ หยอกๆนะคะก็เรื่องนี้นะอย่างที่บอกไปว่าเตรียมสนุกเตรียมเต้นกันได้เลยเพราะว่าเพลงประกอบละครเนี่ยแน่นมากนะคะแล้วก็รอติดตามกันได้เลยมาม่วนกันนำเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะวันพรุ่งนี้เวลา
ครับผมนะฮะ
20:30 น.ค่ะ
แอบอยากจะบอกจังเลยอ่ะเขาไม่ได้มาแค่ซิงเกิลเดียวเขามาทั้งอัลบั้มมีเป็น10เพลง
ยังไง เยอะมากจริง
เตรียมจำเตรียมซ้อมเตรียมร้องเตรียมเต้นกันได้พรุ่งนี้นะฮะพลาดไม่ได้
ๆค่ะ